สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พบกับโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพามาชมรถ ตัว Revo 2.4 นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เราจะมาชมกันว่ารถคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ตกแต่งสเกิร์ตทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ก็มีชิ้นด้านหน้านะครับผมนะครับ ชิ้นด้านข้างนะครับ เรามาดูสเกิร์ตก่อนนะครับ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นหนึ่งชิ้นด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับสำหรับสเกิร์ตตัว vazooma X นะครับ เป็น รถตัวนี้ ได้มีการตกแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใส่ล้อใหม่นะครับ ล้อนี้เป็นขนาดทั้งหมด 18 นิ้วนะครับ เป็นล้อ 18 นิ้ว โหลดน่าจะ 2 นิ้วด้านหลังนะครับ ให้รองรับกับ รูปทรงของรถนะครับ รถตัวนี้เป็นโป่งหน้าโป่งหลังดูนะครับ ข้อดีของมันคืออะไร เวลาเราใส่ล้อที่หน้ากว้างออฟหน้ากว้างครับ จะไม่ออกนอกตัวรถ พอไม่ออกนอกตัวรถจะทำให้ 1ตำรวจไม่กวนและ 2 ก็คือ ตัว เวลาที่มีหินหรือมีอะไรกระเด็น มันจะไม่เข้าไปทำให้ส่วนตัวรถเสียหายนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวล้อกับโป่งล้อนะครับ สุดยอดครับตัวใหม่ของ Revo ก็ สิ่งที่เราตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมของรถคันนี้อีกนะครับ ก็คือ 1 ครับ เบ้า Kevlar แท้นะครับ จากโตโยต้านะครับผมแล้วก็เป็น weather guard ทั้ง4บานเลยครับ ประตู 4 บาน อีกอย่างหนึ่งคือที่เราให้ ลูกค้าใช้ได้ทนนานๆ ก็คือกระบะ liner ครับ กระบะ liner เนี่ยเป็นของโตโยต้าแท้เลยนะครับ กระบะ liner ตัวนี้ แข็ง ทนทานกว่าด้านนอกแน่นอนครับ กระบะ liner ของศูนย์แท้นะครับ ก็ ติดตามเราได้ในช่อง YouTube นะครับผม